สวัสดีค่ะ ข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ตอนนี้น้องสู้กับอากาศร้อนมากเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะติดเมล็ดหรือเปล่า สงสารนานนางมากเลย อีกไม่นานก็จะได้ชิมข้าวโพดข้าวเหนียวแล้วนะคะ ขาดน้ำไม่ได้เลยค่ะ การทำเกษตรจะต้องน้ำถึง ขาดน้ำไม่ได้ค่ะ ใครคิดที่จะทำเกษตรนะคะ อย่าลืมแหล่งน้ำนะคะ น้ำหัวใจหลัก ดูแลดี ขาดน้ำก็ไม่ได้ผลผลิตนะคะ อันนี้ก็ฝักโตแล้ว ก็สมบูรณ์ดีนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าการติดเมล็ดของเขาจะดีไหม แดดร้อนจัด นางสู้ได้ขนาดนี้ก็ที่สุดแล้วค่ะ